สวัสดีครับบทที่ 22 นะครับ ก็เกี่ยวกับ mixins นะครับ หรือบางคนอ่านว่า mixin นะครับ ก็บางคนอาจจะไม่ได้ใช้มันเลยนะครับ บางคนก็ได้ใช้นะครับ ก็รู้ไว้ดีกว่านะครับ เผื่อมีอะไรก็ตามที่มี use case ที่ได้ใช้มันจะได้รู้ว่าต้องใช้นะครับ ก็ผมสร้างโปรเจกต์ EP 22 เอาไว้นะครับ ลอง ทำตามนะครับ ก็ ผมเปิด ESLint กับ Prettier เหมือนเดิมนะครับ ผมชอบมันนะครับ จังหวะที่เรารอเนี่ยเราจะมาดูใน document นะครับ mixin view ว่ามันทำอะไร mixin view เนี่ยก็ เหมือนกับเราสร้าง mixin ความจริงมาเหมือน topping ก็ได้ครับสร้าง topping ตัวหนึ่งพอ topping ตัวเนี้ยไปทำ top map บน component ตัวไหนก็ตามนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่มาถูกเรียกใช้ร่วมกัน แล้วก็ฟังก์ชันที่ถูก override เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู นะครับ แล้วก็สามารถ merge data อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูหมดเลย ส่วนสิ่งที่ผมจะไม่ทำให้ดูและไม่แนะนำให้ทำก็คือตามตัว global mixin นะครับ ใครจะไปลองก็ลองได้นะครับ เขาบอกการทำ global mixin เนี่ย พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ไอตัว mixin ตัวเนี้ยจะถูก implement เข้าไปที่ทุก view component ที่อยู่ในแอปพลิเคชันเรา นะครับ ซึ่งมันก็ไปกระทบกับไอพวก view component ที่เราไป import มาจาก library อื่นๆด้วย สมมติเราใช้ Vuetify มันก็จะโดนด้วยนะครับ เขาก็จะไม่แนะนำให้ไปทำ global component ลองอ่านตรงนี้ดูก็ได้นะครับ ลองอ่านดูนะครับ ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่า ไม่เสียเวลา npm run dev นะครับ แล้วก็เปิดอีกแท็บหนึ่งเปิดชื่อ Atom เปิด Atom ขึ้นมาครับ ในนี้เนี่ยมันจะมี pages แล้วก็มี index อยู่หนึ่งอัน เดี๋ยวรออันนี้เสร็จยัง เสร็จแล้วครับ ผมเปิด localhost 3000 ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ index สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะสร้าง index 1 นะครับ เราจะมาใช้ทำ test กันนะครับ แล้วก็ index 1 แล้วก็ผมจะสร้างอีกไฟล์หนึ่งชื่อ index 2สำหรับใครบางคนที่งงว่าผม duplicate ไฟล์ index 1 เป็น index 2 ยังไงนะครับ โดยที่ไม่ได้คลิกขวา ก็คือเลือกไฟล์นั้นครับ กด command shift s นะครับ มันจะขึ้นมาให้ save แล้วเปลี่ยนชื่อไฟล์เลย มันก็จะได้อีกไฟล์หนึ่งขึ้นมาเลย นะครับ อันนี้ index 1 index 2 นะครับ ถ้าเรามาเปิดในเว็บดูเราก็จะได้เป็น slash index 1 นะครับ แล้วก็ index 2 ที่ผมทำอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยผมจะใช้คอนโซลนะครับ เดี๋ยวผมเปิดคอนโซลขึ้นมา ตรงนี้เราจะดูผลลัพธ์ของ mixin เราในคอนโซลนะครับ ก็การใช้ mixin เราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ความจริงกด shift A ก็ได้นะครับ ผมคลิกขวาแล้ว open ให้ดูก็เป็น mixin นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ JavaScript ตัวหนึ่ง ชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่า loading แล้วกัน ผมจะสร้าง mixin ชื่อว่า loading นะครับ วิธีที่เราจะทำก็คือเราจะ export Default อย่างนี้คือทำเหมือนกับตัว ที่อยู่ตรงนี้เลยใน component เลยนะครับ แล้วเราก็จะสร้างเอาอย่างแรกคือผมขอโชว์เรื่อง Data นะครับ ผมคิดว่าจะเป็นส่วนที่คนน่าจะได้ใช้เยอะนะครับ ที่ผมตั้งชื่อว่า loading เนี่ย เพราะผมอยากให้ทั้ง index 1 กับ index 2 เนี่ย มี data ชื่อว่า loading นะครับ แล้วก็ <coughs> มี default เป็น false ไว้ <coughs> แบบนี้นะครับ <coughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะครับไอเฉย แล้วก็จะมาลอง import นะครับ import mix loading mixin from mixin slash loading js ไม่ต้องใส่ js ก็ได้นะครับ คราวนี้พอ import มาปุ๊บ เราก็จะมา ใช้ mixin อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น array ก็จะมีตัวเนี้ยถูกใช้อยู่ นะครับ คราวนี้เราจะดู result มันยังไง ดู อยู่หน้าหนึ่งนะครับ กลับไปหน้าหนึ่ง จะดูอย่างไรนะครับ ตรงเนี้ยผมก็จะให้ mixin เนี่ย เป็นคน log ออกมาให้แล้วกันนะครับ ก็ทำ mounted นะครับ แล้ว console.log this data ออกมาเอ้ย this loading ออกมาดู นะครับ ฉะนั้นพอมาโหลดตรงนี้ปุ๊บ refresh เนี่ยจะขึ้น false อย่างนี้อ่านยากไปหน่อย เดี๋ยวผมเอาเป็น อย่างนี้ดีกว่า นะครับ พอ refresh ตรงนี้ปุ๊บก็จะขึ้น this loading เป็น false นะครับ ถ้าไปที่หน้า 2 เนี่ย มันจะไม่ขึ้น log ถ้าเราจะให้มันขึ้น log เหมือนกันเนี่ยเราก็แค่ให้มัน import เหมือนกันนะครับ ก็คือ copy ตัว import ตัวเนี้ย แล้วก็เอาไป implement ในที่ 2 นะครับ แล้วลอง refresh ปุ๊บ เราก็จะขึ้นว่า this loading false เหมือนกัน แต่นี่จากหน้า 2 ครับ หน้า 1 ก็ขึ้นเหมือนกัน เพราะมันใช้ mixin ตัวเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราทำได้อีกก็คือใน mixin เนี่ย ถ้ามันเป็นประเภทที่เป็นพวก hook นะครับ เป็น mounted อย่างเงี้ย เราสามารถ เขียนฟังก์ชันนั้นต่อ แล้วเดี๋ยวมันจะรันต่อกันได้ครับ เดี๋ยวผมเขียน mounted ที่ไฟล์ที่ 1 นะครับ index 1 แล้วผมก็บอกว่า console.log mounted index 1 อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ พอเราเข้าไปดูที่ผลลัพธ์ของเรานะครับ refresh หน้านี้ เราจะเห็นว่ามัน this loading false เนี่ย มันมาจาก mixin นะครับ แล้วก็มัน mounted index 1 เนี่ย ก็มา จากไฟล์ตัวนี้นะครับ สังเกตมันมาจาก 2 ที่ เดี๋ยวผม log ให้ดู console.log from mixin นะครับ ตรงนี้ console.log from index 1 แล้วกันจะได้ไม่งง เอา mounted ด้วยดีกว่า ตอนนี้ก็มีคำว่า mounted เหมือนกัน อุ้ยโทษทีครับ ลืมปิดเสียง อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้นะครับ ถ้า index 1เนี่ย มันก็จะขึ้นบอกว่า mounted from mixin นะครับ แล้วก็ log loading false ที่อยู่ที่ mixin แล้วมันก็จะมา mounted from index 1 สังเกตว่ามันทำทั้ง 2 ฟังก์ชัน โดยที่มันจะทำ mixin ก่อน แล้วก็มาทำตรงนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ต่อไปก็คือ ตรงนี้มันมี Data นะครับ <coughs> เราสามารถเอา Data ชุดเนี้ยมา merge กับ index 1 ได้ ถ้า index 1 มี data นะครับ ผมใส่ data ให้มันนะครับ ผมใส่ว่าเป็น return name เป็นสักโกแล้วกันนะครับ ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ย ผมสามารถ console.log this name ก็ได้นะครับดีกว่า <coughs> แล้วก็ console.log this loading ได้เหมือนกัน กลับมาที่หน้านี้แล้วลอง refresh ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าที่ mixin เนี่ยมันจะ log loading เป็น false แต่ที่ mounted เนี่ย log loading false เหมือนกันนะครับ แล้วก็ log name ออกมาด้วยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผม log ทั้งหมด 3 อัน สังเกตว่ามันจะเอา Data ชุดนี้นะครับ ที่เรามีไป merge กับชุดนี้นะครับ ถ้ามันเกิดซ้ำกันจะเป็นอย่างไรนะครับ เช่นผมบอกว่าตัวนี้ name ตัวนี้ไม่ซ้ำผมขอเป็นคำว่า loading แล้วกัน ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นคำว่า nickname แล้วกันนะครับเป็นคำว่าอะไรดี nickname แหละ nickname นะครับ nickname ผมตั้งชื่อว่าสักนี้นะครับ แต่ว่าข้างใน loading ตัวเนี้ยก็มี nickname เหมือนกัน ซึ่งตัวเนี้ยชื่อว่าไม่มีชื่อเป็น null นะครับ nickname เป็น null ใน loading แต่ใน index 1เนี่ย nickname เป็นสักนะครับ ถ้าเราลองมา log nickname ตรงนี้ดูเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าnickname ตัวนี้เนี่ย มันจะถูก nickname ตัวนี้ override ไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูที่ผลลัพธ์กัน เดี๋ยว save ก่อนนะครับ มา refresh นะครับ ก็จะขึ้นว่าตรงนี้มาจาก mixin นะครับ แต่ตรงเนี้ยที่มันอยู่ใน component เราเนี่ย มันจะขึ้นว่า nickname คือสักนะครับ เหมือนกันถ้าเราเอาไอ้ component เอา log ตรงเนี้ยนะครับ ไปใส่ไว้ที่ index 2นะครับ ซึ่ง index 2เนี่ยไม่มี name ใช่ไหมครับ เพราะ name อยู่ name มันเป็น data ของ component เอ้ยของ index 1นะครับ ตอนนี้ที่ index 2 ก็จะมีแค่ loading กับ nickname นะครับ เพราะว่า 2 ตัวเนี้ยมาจาก mixin นี้นะครับ ลองไปดูที่ index 2 กัน ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาบอกว่า เนี่ย nickname เป็น null นะครับ nickname เป็น null เพราะว่า nickname ตัวเนี้ยใน mixin เป็น null สมมุติถ้าเราอยากให้ nickname เป็นอย่างอื่น เราก็แค่มาเพิ่ม data ตรงนี้ แล้วก็บอกว่า return nickname ออกไปเป็น something ก็ได้ฮะ ขี้เกียจคิดนะครับ คราวนี้พอ refresh ตรงนี้ปุ๊บ nickname ก็จะกลายเป็น something นะครับ override ได้นะครับสำหรับ data ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ method นะครับ อันนี้เมื่อกี้เราพูดถึง hook ไปนะครับ พวก mount พวก created at เอ้ย created อะไรพวกนี้เนี่ย before create เนี่ย มันจะรันของ mixin ก่อน แล้วมันจะรันตรงนี้ต่อนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมทำ loading เป็น false เนี่ย เพราะว่าผมตั้งใจจะให้ทุก component ที่เอา mixin ตัวนี้ไปใช้สามารถใช้ฟังก์ชันชื่อว่า start loading กับ stop loading ได้นะครับ ผมก็จะสร้าง method นะครับ ถ้าผมจะเรียกว่า start loading นะครับ ผมก็จะบอก this dot loading เท่ากับ true นะครับ ผมจะล็อกออกมาด้วย start loading แล้วก็มีฟังก์ชันชื่อ stop loading นะครับ แล้วก็เหมือนกันตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น false อย่างนี้ ฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นคนใช้ mixin ของเรานะครับ เช่น page index 1เนี่ยใช้ mixin ของเรานะครับ ผมสามารถสร้างปุ่มได้นะครับ สร้างเป็น button แล้วกัน แล้วก็บอก start loading นะครับ แล้วก็ at click เท่ากับอย่างนี้นะครับ ปุ่มเนี่ยพอมัน call ปุ๊บพอเรากดปุ๊บมันก็จะไป call ฟังก์ชัน start loading ที่อยู่ใน mixin ของเรา เดี๋ยวมาลองดูกัน ใส่เลข1นะครับ กด เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน กด start loading ปุ๊บ มันก็จะ call ว่า start loading เท่ากับ true นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำ stop loading ด้วยนะครับ stop loading นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่เป็น v if ไม่เท่ากับ loading ถ้าไม่เท่ากับ loading เนี่ย มันจะ start ได้นะครับ แต่ถ้ามัน loading อยู่ ผมก็จะให้มันขึ้น stop loading อย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น v if ไม่เท่ากับ loading เอ้ย เท่ากับ loading คือถ้ามัน loading ผมจะให้มัน call ให้ปุ่มชื่อว่า stop แล้วไป call ฟังก์ชัน stop นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยสังเกตว่ามันไม่ได้อยู่ใน data ของเรานะครับ มันอยู่ใน mixin ของเรานะครับ เราสามารถมา test ได้นะครับ ลอง refresh นะครับ แล้วก็ลองกด start ปุ๊บ มันจะเป็น stop ตรง console ก็ log เหมือนกันนะฮะ กด stop ปุ๊บ ตรงนี้ก็ log นะครับ สิ่งหนึ่งที่ตัว method เนี่ย มันต่างกับพวก hook เนี่ย ก็คือถ้าเราเอา method พวกนี้เนี่ย เอามารันใน index 1นะครับ ผมอยู่ใน index 1นะครับ แล้วผม call แล้วผมไม่ได้ทำตรงนี้แล้วกัน ผมไม่ได้ set loading true กับ false ตรงนี้นะครับ คือล็อกปุ๊บนะครับ ผมให้มันล็อกอะไรเปล่าๆมาหนึ่งอัน ให้ล็อกแค่ start loading แล้วกัน stop loading ตรงเนี้ย ถ้าเราเอา method ตรงเนี้ยมา override นี่มัน override เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ component นี้ใช้ mixin ตัวนี้นะครับ มีชื่อ method ชื่อเดียวกันกับ mixin นะครับ มันจะไม่ทำของที่อยู่ใน mixin นะครับ มันจะทำของตัวเองเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับในนี้ save แล้วก็มา refresh หน้านี้นะฮะทีนี้ผมกด start ปุ๊บ สังเกตมันจะ call แค่ start loading ปุ่มก็ไม่เปลี่ยนนะ เพราะชื่อมันเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าถ้าชื่อมันไม่เหมือนกัน สมมติผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น start loading 1 กับ stop loading 1 นะครับ แล้วผมมาลองตรงนี้ กด start ปุ๊บ ปุ่มเปลี่ยนเป็น stop เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ล็อก นะครับ ถูกต้อง อย่างนี้นะฮะ ก็คือเป็นจุดที่ต้องรู้ว่าถ้าเป็น hook มันจะทำต่อกัน มันจะทำของ mixin ก่อน มันจะทำพวก hook พวกนี้ของ mixin ก่อน แล้วค่อยมาทำตรงข้างล่างต่อ เอ้ยมาทำเมาส์ตัวนี้ต่อ hook ตัวนี้ต่อ แต่ถ้าเป็น method นะครับ อะไรก็ตามที่เราเขียนอยู่ใน mixin นะครับ แล้วเราเอามาใช้ใน component ของเรานะครับ แล้วเรามีชื่อ method ชื่อเดียวกันอยู่ นะครับ มันจะ ไม่ทำของที่อยู่ใน mixin นะครับ มันจะทำของตัวเองเท่านั้น อันนี้ก็คือต้องจำนะครับ แล้วก็ต้องจำว่าของอะไรก็ตามที่อยู่ใน Data เนี่ย ถ้าใน Data มันมีซ้ำกับของ mixin มันก็จะของ Data ของ component ตัวเองมาใช้ก่อนนะครับ ของ mixin ก็ถูกยกเลิกไป อะไรก็ตามที่ไม่มีนะครับ เช่นคำว่า loading เนี่ย ก็จะโดน merge กับตัวนี้นะครับ เป็นอันเดียวกันไป นะครับ ก็ความจริงเนี่ยที่ผมเลือกตัว start กับ stop loading มาความจริงมันก็มี use case นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดู นะครับ แล้วก็ใครมี use case อื่นๆ ก็ลองแชร์กันในคอมเมนต์ได้ แล้วก็หวังว่าวิดีโอวันนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ